ก็ในคลิปวิดีโอวันนี้เนาะเราก็จะมาสอนคุณผู้ชมทุกๆคนทำการเพิ่มผู้ติดตามให้กับตัวเพจ Facebook ตัวเองใครเนาะไม่ว่าจะเปิดเพจทำอะไรแล้วมีผู้ติดตามน้อยการเข้าถึงมันน้อยเนาะอยากจะลองเพิ่มผู้ติดตามเพื่อให้มีการเข้าถึงที่ง่ายขึ้นมากขึ้นลองดูแล้วทำตามกันได้ง่ายๆเนาะโดยในวันนี้ให้คุณผู้ชมได้ทำตามเรากันก่อนเลยให้เข้ามาในเว็บไซต์นี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้กดเข้ามาง่ายๆเลยลิงก์ก็จะอยู่ในส่วนใต้คอมเมนต์หรือคำอธิบายพอได้กดเข้ามากันแล้วในด้านของตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อและสมัครสมาชิกถ้าเข้ามาเป็นครั้งแรกให้กดสมัครสมาชิกที่ตรงด้านล่างนี้กันไปก่อนได้เลยเนาะ โดยการที่เราได้กดเข้ามาสมัครกันแล้วเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้กันเลยให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อที่จะสมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆเนาะโดยทำการกรอกหัวข้อแล้วก็ข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้ หรือใครมีบัญชีของ Google คลิกเข้าไปที่ตรงด้านบนและสมัครผ่านบัญชีของ Google สามารถที่ทำการสมัครกันได้แบบง่ายๆประมาณนี้เนาะ และถ้าเผื่อใครอาจจะใช้งานทำการต่างๆกันไปแล้วอาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้วหรือว่าสมัครกันเสร็จแล้วให้กดลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้งานในตรงส่วนด้านนี้กันได้เลย และทีนี้เราจะได้เข้ามากันแล้วในด้านของตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้กันเลยเนาะให้เราได้มาใช้งานได้ทำการมียอดเงินที่อยู่ด้านบนนี้ด้วยให้เราได้มาสั่งซื้อกันได้และถ้าเข้ามาเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินให้กดเข้ามาในหัวข้อนี้กันก่อนได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน โดยเราได้คลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเราก็สามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันก่อนได้เลยเนาะให้กดเข้าไปที่ตรงคำนี้เลยคำว่าช่องทางแล้วเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้เลือกกันก่อน3ช่องทางไม่ว่าจะสแกน QR Code จะ True Money Wallet หรือว่าคริปโตถ้าว่าเรารู้จักและสะดวกช่องทางอะไรก็เลือกกันได้เลยเนาะประมาณนี้3ช่องทาง ก็เลือกเติมเงินได้เลยเนาะสำหรับในการเติมก็ตามที่คุณผู้ชมรู้จักและสนใจใน3ช่องทางนี้เนาะขั้นต่ำก็เติมเท่าไหร่ก็ได้เนาะอย่างน้อยต่ำสุดก็น่าจะ1บาทหรือ5บาทหรือ10บาทเหมือนกันเนาะก็ลองใช้งานก่อนได้ แล้วถ้าเติมเงินกันเสร็จแล้วมียอดเงินกันแล้วก็จะได้ย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกกันเนาะ และนี่เลยเราจะได้เข้ามากันแล้วในด้านของตัวเว็บไซต์เขาจะมีหน้าต่างแรกเป็นแบบนี้มีหัวข้อมีหมวดหมู่บริการให้เราได้มาใช้งานมียอดเงินด้วยเนาะที่อยู่ตรงนี้ให้เราได้มาสั่งซื้อและก็ทำการในจุดต่างๆตรงนี้สำหรับใครที่อาจจะเข้ามาเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปให้กดเข้ามาที่หัวข้อตรงนี้กันก่อนได้จะพาไปเติมเงินดีเฉยเลยเนาะก็ถ้าไม่มียอดเงินก็ไปเติมอย่างที่สอนไปก่อนหน้านี้ก็ได้เลยก็พูดผิดจะยาวเลยเนาะ แต่ถ้าไปเติมเงินมาแล้วอย่างที่สอนกันไปก่อนหน้านี้แล้วทีนี้เราเข้ามากันที่หน้าต่างแรกทีนี้วันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดติดตามให้กับตัวเพจ Facebook ตัวเองให้คลิกเข้าไปเนาะที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาคลิกที่ตรงหมวดหมู่เพื่อเลือกหาดูเลยว่าหมวดหมู่ที่ต้องการจะเพิ่มจะอยู่ไหนเนาะ เพิ่มคนติดตามของตัวเพจจะอยู่ตรงนี้ให้กดคลิกเข้าไปเลยเมื่อเลือกกันได้ทีนี้ให้เลือกกันต่อที่ตัวบริการ บริการเขาก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเรียงราคาเนาะเราจะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อคลิกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่และบริการทีนี้ก็ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ส่วนตัวเพจ Facebook ของตัวเองไปทำการคัดลอกลิงก์สำหรับมือถือจะคัดลอกง่ายหน่อยเนาะกดที่3จุดหรือว่าสัญลักษณ์แชร์เนาะกดเข้าไปจะมีคำว่าคัดลอกหรือ Copy ก็กดเข้าไปได้ก็ได้ลิงก์กันแล้วเนาะแต่ในคอมไม่มีก็จะคัดลอกตรงนี้แล้วกดคัดลอกเลย พอได้ลิงก์ของตัวเพจกันแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาในด้านของตัวเว็บไซต์แล้วก็ลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์ให้เสร็จแล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวน พอได้เสร็จทีนี้นะว่าจำนวนให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่าง เท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อเราสั่งซื้อกันเสร็จแล้วทีนี้ในตัวออเดอร์เขาก็จะมีการขึ้นบอกแบบนี้เราก็สามารถที่จะรอกันก่อนได้หรือไปเช็คดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้โดยคลิกเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ ใครเนาะสั่งซื้อกันไปอยากจะเข้ามาเช็คดูว่าออเดอร์เป็นยังไงมีการขัดข้องหรือมีปัญหายังไงไหมกดเข้ามาดูที่ตรงด้านนี้เลยแล้วเขาจะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งให้เราได้ดูหรือได้เช็คสถานะกันได้แบบนี้กันเลยนะว่าอยู่ในระหว่างไหนอยู่ในขั้นตอนอะไรเนาะถ้าขึ้นมาบอกประมาณนี้ก็รอกันก่อนได้เลยแต่ถ้าเข้ามาเช็คดูแล้วมีการยกเลิกมีสถานะผิดพลาดหรือว่าขัดข้องก็จะสามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงนี้กันก่อนเนาะที่คำว่าตั๋ว สำหรับหัวข้อตรงนี้เขาจะเป็นหน้าต่างให้เราได้เข้ามาแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินในส่วนของหัวข้อของตั๋วเนาะเขาจะให้เราได้พิมพ์หัวข้อและพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งปัญหาไปให้กับแอดมินก็ได้เป็นการแจ้งปัญหากันแล้วหรือใครมีรูปภาพแล้วกดแนบที่ตรงด้านล่างนี้ส่งรูปภาพไปก็จะเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยในด้านการใช้งานของตัวเว็บไซต์เนาะหรือการแจ้งปัญหา หรือว่าใครอาจจะใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องใช้งานทำตามปกติอยากจะลองย้อนไปดูยอดกดกลับมาดูได้เลยเนาะในตัวของเพจตัวเองว่าตอนนี้จะมีผู้ติดตามขึ้นมาบ้างหรือยังว่าจะเป็นยังไงเนาะ ลองดีหน้าจอดูเลย นี่เลยหลังจากที่ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้นี้เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตามมีตัวเพจของ Facebook เราก็ได้กำลังแกเพิ่มมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วว่าจำกี้ของเดิมมีอยู่ไม่เท่าไหร่เองเนาะแต่ไม่ใช่แล้วเนาะว่ามีอยู่แค่10กว่าหรือ20กว่าเนาะแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาถึง170เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะถ้าแถวในขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรเลยหากว่าใครที่สนใจอยากจะทดลองใช้งานหรือว่าทำตามกดเข้ามาในลิงก์ที่ได้แปะเอาไว้ให้เพื่อทดลองใช้งานทำตามกันได้ง่ายๆเนาะหรือใครสนใจอยากทดลองใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเลือกใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้เนาะในด้านของตัวเว็บไซต์ แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยด้วยเนาะในการเพิ่มเพจเพิ่มผู้ติดตามเพจก็จะมีประมาณนี้หากในวันนี้เรามีการพูดผิดอะไรไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยแต่ถ้าดูกันแล้วและเข้าใจรับชมจนจบถึงตอนนี้ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ